คนที่เข้ามาเพื่อหลอก คนที่ไม่ได้รักคุณจริง คุณสามารถสังเกตได้ง่ายใน 3 ข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยมักจะพูดโกหก สุดท้ายโยนความผิดให้กับคุณ ตัวอย่างเช่น เวลามีปัญหาอะไร โกหกตลอดจนเป็นอาจิน สุดท้ายแล้วอยากจะจบในเรื่องที่เขากำลังจะปฏิเสธอยู่ก็ผลักความผิดนั้นให้ไปตกอยู่ที่คุณค่ะ ข้อที่2เลยคือ เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใยดีหรือว่าใส่ใจคุณสักเท่าไหร่ ต่อให้คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่โศกเศร้าเสียใจ เรื่องของมึง ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจก็คือปล่อยตามเลยให้คุณแก้ปัญหาหรือว่าเผชิญปัญหาอยู่แค่คนเดียว อันนี้เรียกว่าคนที่รักแต่ตัวเองค่ะ ไม่เหมาะสมที่จะอยู่ใน relationship เนาะ คนประเภทที่3คือไม่มีความที่จะกระตือรือร้นอะไรเลย พูดง่ายๆว่าการปรับตัวในเรื่องของความรักอะไม่เคยปรับเข้าหาคุณเลย มีแต่คุณปรับเข้าหาเขาตลอด ในความสัมพันธ์นะคะ ผู้หญิงผู้ชายเรามาจากจุดที่แตกต่างกันอยู่แล้ว ถูกไหมคะ มันต้องมีการปรับตัวทั้งสองฝ่าย แต่ผู้ชายประเภทนี้คือฉันไม่ปรับอะเธอก็ต้องปรับคนเดียวให้เข้ากับฉัน อันนี้คือผู้ชายที่ไม่ได้รักคุณจริงค่ะ